สวัสดีค่ะทุกคน กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดีๆกันอยู่ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนฮิต แบรนด์ไหนคนนิยมใช้กันมากที่สุดในไทย วันนี้เรารวบรวมแบรนด์เครื่องกรองน้ำยอดนิยมมาให้แล้ว แต่ละแบรนด์มีจุดเด่นอะไร และเหมาะกับใครบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบรนด์แรก Stiebel Eltron เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมนี ก่อตั้งขึ้นในปี 1924 ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน ปั๊มความร้อน และเครื่องกรองน้ำ ซึ่งออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แบรนด์นี้มีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น Fountain 7S เครื่องกรองน้ำดื่ม ระบบการกรอง 7 ขั้นตอนใน 1 ไส้กรอง กรองอนุภาคที่มีความละเอียดขนาด 0.01 ไมครอน ช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรียคลอรีน รส กลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ดี และสามารถปรับรสชาติน้ำพร้อมเพิ่มแร่ธาตุในน้ำให้ดีขึ้น รุ่น Stream 5S เครื่องกรองน้ำดื่มที่สามารถกรองแบคทีเรียและอนุภาคขนาดเล็กได้ถึง 0.1 ไมครอน มาพร้อมระบบกรองน้ำ 5 ขั้นตอนด้วยไส้กรองแค่ 4 ตัว ทำให้มีขนาดไม่เทอะทะ ติดตั้งง่าย และมีอัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ 8 ลิตรต่อนาที แบรนด์ที่ 2 Philips แบรนด์นี้เริ่มจากการผลิตหลอดไฟ และขยายสู่ผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพและชีวิตประจำวัน สำหรับ Philips Water เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำของ Philips ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ด้วยมาตรฐานคุณภาพระดับสากล ทำให้ Philips Water เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจในตลาดเครื่องกรองน้ำทั่วโลก แบรนด์นี้มีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น AWP375197 เครื่องกรองน้ำแบบต่อปลายก๊อกน้ำ มาพร้อมระบบการกรอง X-Guard Ultra แบบ 4 ขั้นตอน สามารถกรองอนุภาคที่เล็กได้ถึง 0.1 ไมครอน พร้อมช่วยลดความขุ่นของน้ำได้มากถึง 99.99% ด้วยอัตราการกรองน้ำ 2 ลิตรต่อนาที รุ่น AUT 3234 เครื่องกรองน้ำดื่ม 3 ไส้กรอง กรองน้ำแบบ 4 ขั้นตอน มาพร้อมกับขนาดที่กระทัดรัดเป็นพิเศษ สามารถกรองแบคทีเรียและคลอรีนได้ถึง 99.99% ด้วยอัตราการไหลของน้ำ 2 ลิตรต่อนาที รุ่น AUT 2015 เครื่องกรองน้ำดื่มตัวเครื่องกระทัดรัดประหยัดพื้นที่ และไม่มีถังเก็บน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งปนเปื้อน สามารถกรองน้ำได้ในอัตราการไหลของน้ำบริสุทธิ์ที่ปริมาณ 1.3 ลิตรต่อนาที และมีอัตราการไหลของน้ำสะอาดอยู่ที่ 1.5 ลิตรต่อนาที แบรนด์ที่ 3 มาซูมา แบรนด์เครื่องกรองน้ำและเครื่องทำน้ำอุ่นสัญชาติไทย มุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล พร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยให้การกรองน้ำมีประสิทธิภาพสูง ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปี มาซูมาซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องกรองน้ำที่ได้รับความไว้วางใจในประเทศไทย มาซูมามีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น XF100 เครื่องกรองน้ำดื่ม 3 ขั้นตอน สามารถกรองสนิม สารตกตะกอน เชื้อแบคทีเรีย กรองอนุภาคขนาดเล็กที่มีความละเอียด 0.01 ถึง 0.1 ไมครอน รวมไปถึงการดูดซับสี กลิ่นคลอรีนที่ปนอยู่ในน้ำ แต่ยังคงแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไว้ ด้วยอัตราการไหลของน้ำที่ 0.6 ถึง 3 ลิตรต่อนาที รุ่น EC33 เครื่องกรองน้ำดื่ม 3 ขั้นตอน ตัวกระบอกผลิตจากพลาสติก PP ปราศจากสนิม 100% ทนแรงดันน้ำได้สูงสุดถึง 70 psi ติดตั้งและเปลี่ยนไส้กรองเองได้ง่าย มั่นใจด้วยระบบการกรองมาตรฐาน กรองน้ำดื่มสะอาดสามารถดื่มได้ทันทีที่กรอง รุ่น AQ50UF เป็นเครื่องกรองน้ำ 5 ขั้นตอน ตัวกระบอกผลิตจากพลาสติก HDPE มีความแข็งแรง ปราศจากสนิม 100% ด้วยอัตราการไหลของน้ำที่กรองได้ในปริมาณ 120 ลิตรต่อชั่วโมง ให้น้ำดื่มสะอาด และสามารถดื่มได้ทันทีที่กรองน้ำได้ แบรนด์ที่ 4 Panasonic เป็นบริษัทเทคโนโลยีและเครื่องใช้ไฟฟ้าจากประเทศญี่ปุ่น เริ่มต้นจากการผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็ก และขยายสู่ผลิตภัณฑ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์และสุขภาพ รวมถึงเครื่องกรองน้ำ ด้วยมาตรฐานคุณภาพญี่ปุ่น Panasonic จึงเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำที่ได้รับความเชื่อถือในระดับสากล แบรนด์นี้มีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น TKCS 200 STS เครื่องกรองน้ำสะอาดที่มาพร้อมไส้กรองขนาด 12,000 ลิตร แบบประหยัดที่ใช้งานได้อย่างยาวนาน ช่วยลดความยุ่งยากในการเปลี่ยนไส้กรองบ่อย สามารถกรองน้ำด้วยอัตราการไหลที่สูงถึง 6 ลิตรต่อนาที เหมาะสำหรับใช้ในการทำอาหารและใช้ล้างผัก รุ่น TKCJ 300WTA เครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อก สามารถกรองน้ำสะอาดได้ 4,000 ลิตร หรือมีอัตราการไหลที่ 1.8 ลิตรต่อนาที กำจัดสารต่างๆ ที่ปะปนมากับน้ำได้ถึง 17 ชนิด และกรองแบคทีเรียได้มากถึง 99.999% เปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายๆ สามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ด้วยตัวเอง รุ่น TKAS 500EX เครื่องกรองน้ำที่ผลิตน้ำได้ 5 ประเภท คือน้ำอัลคาไลน์ไอออนไนซ์ 3 ระดับ น้ำบริสุทธิ์ และน้ำที่มีความเป็นกรด กรองกำจัดแบคทีเรียและสารอันตราย 19 ชนิดที่ปะปนอยู่ในน้ำประปา โดยสามารถกรองน้ำได้ประมาณ 30 ลิตรต่อวัน แบรนด์ที่ 5 Simplus แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ในบ้านที่ได้รับความนิยม โดยเน้นการออกแบบที่เรียบง่ายทันสมัย และใช้งานสะดวก เครื่องกรองน้ำของ Simplus ถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีและระบบกรองหลายชั้น เพื่อให้น้ำสะอาดและปลอดภัย Simplus จึงเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่มองหาเครื่องกรองน้ำ แบรนด์นี้มีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น JSQS 005 เครื่องกรองน้ำต่อปลายก๊อกน้ำ กรอง 7 ชั้น เพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่เป็นอันตรายที่ปะปนมากับน้ำ สามารถถอดทำความสะอาดและใช้งานซ้ำได้ โดยมีอายุการใช้งาน 4-5 เดือน ด้วยอัตราการไหลของน้ำบริสุทธิ์ปริมาณ 2 ลิตรต่อนาที รุ่น JSQS 001 เครื่องกรองน้ำขนาดเล็กไม่เปลืองพื้นที่ ไส้กรองแบบ triple composite สามารถกรองสนิม ตะกอน คลอรีนตกค้าง แบคทีเรียสี และกลิ่นที่ผิดปกติ พร้อมปรับปรุงรสชาติของน้ำให้ดีขึ้น ด้วยอัตราการไหลของน้ำที่ 1.2 ลิตรต่อนาที แบรนด์ที่ 6 Coway แบรนด์จากประเทศเกาหลีใต้ ก่อตั้งขึ้นในปี 1989 โดยมุ่งเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เช่น เครื่องกรองน้ำ เครื่องฟอกอากาศ และผลิตภัณฑ์สุขอนามัยภายในบ้าน ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและบริการหลังการขายที่ดี Coway จึงเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำที่ได้รับความนิยมและความไว้วางใจในระดับสากล Coway มีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น Neo Plus เครื่องกรองน้ำระบบ RO ที่ใช้เยื่อกรองเมมเบรนที่มีความละเอียดถึง 0.0001 ไมครอน มาพร้อมระบบทำน้ำร้อนน้ำเย็นและน้ำธรรมดา สามารถกรองเศษสนิมดินทรายตะกอนและความขุ่นที่อยู่ในน้ำพร้อมดูดซับกลิ่น สีคลอรีนต่างๆ ที่ปะปนอยู่ในน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นไพเครื่องกรองน้ำระบบ RO เป็นระบบการกรองโดยใช้เยื่อกรองเมมเบรนที่มีความละเอียดถึง 0.0001 ไมครอน กรองเศษสนิมดิน ทรายตะกอน และดักจับกลิ่น สีคลอรีนต่างๆ ที่ปะปนอยู่ในน้ำ สามารถเลือกปริมาณน้ำได้ถึง 3 ระดับ และกดน้ำเย็นได้มากกว่าเดิมถึง 10 แก้ว รุ่น G1 เครื่องกรองน้ำปุ่มสัมผัส พร้อมหน้าจอ LED เลือกปรับอุณหภูมิของน้ำได้ 3 ระดับ สามารถกรองกำจัดไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง 99.99% กรองกลิ่น คลอรีน ตะกั่ว และช่วยปรับให้รสชาติของน้ำดีขึ้น แบรนด์ที่ 7 Safe แบรนด์เครื่องกรองน้ำที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย โดยเน้นการผลิตเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพสูง และมีราคาที่เข้าถึงได้สำหรับผู้บริโภคทั่วไป ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการบริการหลังการขาย เซฟจึงเป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจในตลาดเครื่องกรองน้ำในประเทศไทย เซฟมีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น UF Alkaline เครื่องกรองน้ำไม่ต้องใช้ไฟฟ้า กรองแบบ 9 ขั้นตอน มาพร้อมสารกรอง UF ชนิดพิเศษ PVDF ความละเอียดในการกรอง 0.01 ไมครอน ช่วยปรับสภาพน้ำให้มีความเป็นด่างอ่อนๆ และเพิ่มแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะสำหรับใช้ในการกรองน้ำประปา รุ่น RO Beyond เครื่องกรองน้ำ 7 ขั้นตอนมาพร้อมจอแบบดิกเวล เทคโนโลยี แสดงคุณภาพน้ำ สามารถกรองเชื้อโรคแบคทีเรีย และไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับใช้กับน้ำประปา น้ำกร่อย และน้ำบาดาลที่ผ่านการบำบัดมาแล้ว รุ่น Active UF เครื่องกรองน้ำไม่ใช้ไฟฟ้า ระบบกรอง UF กรองอนุภาคที่มีความละเอียด 0.01 ไมครอน สามารถกรองเชื้อโรคแบคทีเรีย และสิ่งปนเปื้อนในน้ำ ดูดซับรส กลิ่นสีสารอินทรีย์ และสารตกค้างต่างๆ และยังช่วยป้องกัน พร้อมยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบรนด์ที่ 8 กาเต้ แบรนด์เครื่องกรองน้ำที่มีต้นกำเนิดในประเทศไทย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องกรองน้ำที่มีเทคโนโลยีการกรองทันสมัย เพื่อให้น้ำสะอาดปลอดภัย และเหมาะสำหรับการใช้ในครัวเรือน ทำให้กาเต้ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคในไทย เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูง มีการออกแบบที่ทันสมัย และมีบริการหลังการขายที่ดี แบรนด์นี้มีเครื่องกรองน้ำรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น WP47CPR เครื่องกรองน้ำพร้อมก๊อกน้ำ ตัวเครื่องผลิตจากโครงเหล็กเคลือบสีและพลาสติก PP ชนิดฟู้ดเกรด การกรองแบบ 5 ขั้นตอน สามารถกรองกลิ่นคลอรีน พร้อมปรับสภาพน้ำ ลดความกระด้าง ลดหินปูน และทำให้รสชาติของน้ำนุ่มนวลมากขึ้น รุ่น WP811UF เครื่องกรองน้ำ 5 ขั้นตอนแบบกล่อง ระบบ UF พร้อมไส้กรอง PP ไส้กรองคาร์บอน UDF ไส้กรองเรซิน ไส้กรอง UF Membrane และไส้กรองคาร์บอนขนาด 12 นิ้ว สามารถกรองสิ่งสกปรก เชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่มีความละเอียดเล็กถึง 0.01 ไมครอน พร้อมดูดซับกลิ่นคลอรีน ลดความกระด้างของน้ำ และปรับรสชาติของน้ำให้ดีขึ้น และนี่ก็คือแบรนด์เครื่องกรองน้ำยอดนิยมในไทยที่หลายคนไว้วางใจ แต่ละแบรนด์มีจุดเด่นแตกต่างกัน อย่าลืมเลือกเครื่องกรองน้ำให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ